สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้ผมจะเสนอลัคนาราศีธนูนะครับผมลัคนาราศีธนู คือคลิปผม อาจจะมืดสักนิดนึงนะครับเพราะว่า ผมเปิดไฟให้สว่างได้ แต่ว่าผมก็ปวดตามากในการมองดวงดาว <laughs> ที่จะทำนายเนี่ยครับก็เลยแสบตามากก็เลยต้องปิดไฟก็ใช้ ไฟทั่วๆไปเนี่ยฮะธรรมดาก็เลย คลิปอาจจะมืดสักนิดนึงนะครับแล้วก็พูดก็อาจ ตะกูตะกักเพราะว่ามือใหม่แล้วก็ไม่ได้พูดตามสคริปต์ด้วย ก็ทายกันตามดาวเนี่ยเลยอ่ะมองกันตามกระดาน ดวงดาวตามกระดานเนี่ย ผมสมผุดณวันที่17เมษายนปี65นะครับคือหลังสงกรานต์นี้นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะทายกันก็มาดูที่ว่าดาวดวงไหนมีตำแหน่งอะไรเป็นอย่างไร เริ่มจากดาวอาทิตย์นะครับแทนค่าด้วยเลข1ดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ในราศีเมษเป็นมหาอุดนะครับ ส่วนดาวจันทร์น่ะเลข2ไม่ลงไว้ เนื่องจากดาวจันทร์เนี่ย จะเดินราศีละ2วันครึ่งเท่านั้นเอง2วันครึ่ง2วันครึ่ง2วันครึ่ง เมื่อเดินราศีหนึ่งไปสู่ราศีหนึ่งไปสู่ราศีหนึ่งความหมายเปลี่ยนตลอดเวลาฉะนั้นคลิปนี้อาจจะ คน ย้อนกลับมาฟังประมาณ10วัน15วันความหมายดาวจันทร์เปลี่ยนแล้วก็กระทบดาวอื่นก็ความหมายเปลี่ยนอีก ความคลาดเคลื่อนก็เกิดขึ้นได้ครับผมก็เลยไม่เอาดาวจันทร์มานะครับไม่เอาดาวจันทร์มา ร่วมในการทำนาย แบบว่าเป็นการ ปล่อยคลิปอย่างเงี้ยดาวจันทร์เนี่ยเขาจะเคลื่อนเร็วอันนี้เป็นดาวเดือนแล้วดาวปี เดือนหน้าก็ยังอยู่คล้ายๆเนี่ย หรือว่าดาวตรีเทพทั้ง3องค์เนี่ยทั้ง3องค์เนี่ยนะครับก็มีพระฤหัสราหูเสาร์เนี่ยอยู่เป็นปีปีครึ่ง2ปีครึ่งอย่างเงี้ย ก็ให้อีกปีหนึ่งมาดูตรีเทพก็จะความหมายเดียวกันนะครับก็ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับเอาเริ่มกันเลย ราศีธนูราศีธนูช่วงปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีทองของราศีธนูก็ว่าได้เพราะอะไรเพราะพฤหัส ไปอยู่ราศีมีนนะครับ ได้เกณฑ์พิเศษคือพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยนะครับพฤหัสสี่เนี่ยเป็นเกณฑ์พิเศษก็ว่าได้ และที่สำคัญเนี่ยพฤหัสของราศีธนูเนี่ย ไปอยู่ที่มีนเนี่ยถือว่าถูกธาตุถูกราศีถูกเรือนอย่างมากๆเลยนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสธาตุเป็นธาตุดิน ไปอยู่ในมีน ที่เป็นราศีธาตุน้ำเขาเรียกว่าดินเจอน้ำงอกเงยครับมีน้ำไปอยู่ที่ มีดินแล้วก็โดนน้ำเทใส่อย่างเงี้ยฝนตกใส่ดินเนี่ย อะไรอะไรก็งอกเงยนะครับ ถ้าให้ผมนะ คือ ราศีมีนเนี่ย ต่อให้ราศีมีนได้พฤหัสสี่เนี่ยยังไปอยู่ในธาตุลมเลย ยังค่อนข้างจะผิดธาตุคือถูกเรือนแต่ผิดธาตุอะไรเงี้ยแต่อันนี้ราศีธนูเนี่ย ถูกทั้งธาตุถูกทั้งเรือนถูกทั้งราศีเรียกว่าเหมาะสมที่สุดเลยเป็นราศีที่ น่าอิจฉาที่สุดเลย เพราะอยู่ถูกที่ถูกเวลาอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหถูกต้องเลยที่อยู่ตรงเนี้ย ให้พูดตรงๆนะถูกต้องกว่าเป็นเกษตรที่ราศีธนูด้วยซ้ำเพราะราศีธนูนี่ธาตุไฟดินอยู่ไฟมีการเบียดเบียนกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ไปอยู่ที่มีนเนี่ย เรียกว่า ไม่มีจุดด้อยเลยอ่ะ ได้เกณฑ์พิเศษด้วยอ่ะนะครับ เรือนดีสู่เรือนดีในภพพันธุ ก็ต้องบอกว่าก็จะมีความมั่นคงในครอบครัว บ้านมั่นคงรถมั่นคง ที่ดินมั่นคง ตอนนี้ถ้าใครจะซื้อบ้านในปีนี้65เนี่ยใน ชาวราศีธนูเนี่ยนะจะซื้อบ้านในช่วงปีนี้ เชียร์ซื้อเลยเพราะว่า ส่วนใหญ่ถ้า มาจากภพเรือนดีแล้วได้มาในตอนที่ชีวิตดีๆเนี่ย มันมักไม่ค่อยเสียหาย มันมักไม่ค่อยเสียหายนะครับ เพราะว่า เคยมีเจ้าชะตาเนี่ย ได้พระรหัสสี่ แต่เป็นกาลี ยังได้เลยแต่ถ้าดาวพฤหัสในปีนี้นะ ของราศีธนูเนี่ยชาวราศีธนูเนี่ยถ้าปีนี้คุณพระรหัสเป็นกาลกินีแล้วก็ ต้องบอกว่าโทษนะครับโคตรเสียดายเลยอ่ะ12 ปีคุณจะได้ดีสักครั้งดันมาเป็นกาลี ถามว่าได้ไหม ทายวัดได้ครับดอกจันเลยวัดได้แน่ๆแต่ต้องดอกจันกลับว่า ได้มาเสียไปนะครับได้มาถือว่าเสียไปน่าเสียดายอย่างมากๆเลยอ่ะน่าเสียดายอย่างมากด้วยได้แน่ๆได้ง่ายๆด้วยแต่ได้มาทำ ถ้าสมมติว่าเป็นกาลีเนี่ย ต้องทำสัญญาจริงๆเนี่ยอย่าทำนานนะครับเพราะว่า กาลกินีในปีนี้ก็จริงปีหน้าเขาเปลี่ยนก็จริงแต่ว่าช่วงที่เป็นกาลีแล้วได้มาก็ถือว่าเป็นกาลีต่อไปอีกนะครับ ทางที่ดี หลีกเลี่ยงการทำสัญญาในปีนี้นะครับถ้าเป็นกาลกินีนะ แต่ถ้าเป็นสีล่ะ โอ้ย ดีสุดๆเลยอ่ะ ต้องเรียกว่า โคตรอิจฉาเหมือนกัน คุณจะดีแล้วทำสัญญามันก็จะดีต่อเนื่องถึงว่า ถ้าใครไม่ดาวไม่เสียนะพฤหัสใครไม่เสียในราศีธนูนะถ้าพฤหัสไม่เสียนะปีนี้นะ ซื้อบ้านเชียร์ซื้อเลยซื้อรถเชียร์ซื้อเลยซื้อที่ดินเชียร์ให้ซื้อเลยซื้อผ่อนก็ยังไม่กลัวเลย เดี๋ยว โชคชะตาน่าจะพาให้คุณผ่านพ้นไปได้อะนะครับเชื่ออย่างนั้นผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ดีใจด้วยเลยสำหรับราศีธนูที่ได้พฤหัสสี่ในปีนี้นะครับโอ้สุดยอดมากเลยครับ ทีนี้เรามาดูอะไรเรามาดูการเงินกันบ้างการเงินราศีธนูเป็นอย่างไร การเงินคือดาวเสาร์แทนค่าด้วยเลข7อยู่ในราศีมังกรเป็นเกษตราธิบดีนะครับเท่ากับว่า การเงินจะมั่นคง แต่การเงินจะได้อย่างช้าๆตามดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์คือดาวที่โทษทุกข์ทายโทษทุกข์ให้ทายดาวเสาร์ ก็จะได้เงินนะครับได้ไหมต้องได้สิเป็นการ เป็นเกษตราธิบดียังไงก็ต้องได้แต่ได้แบบเครียด ได้อย่างช้าเนิ่นนานกว่าจะได้นี่เครียดก็เครียดได้มานะครับกังวลก็กังวล เพราะอะไร เพราะถึงเขาจะเป็นเกษตรแต่เขาก็เสาร์เป็นราศีธาตุไฟตัวเสาเองอะ มาอยู่ในราศีธาตุดินมันต้องมีการเบียดเบียนกันบ้างครับ เหมือนกับ ไฟมาเผาดินอะเผา จนกลายเป็นเครื่องปั้นดินเผาอะไรเงี้ย เผาต่อให้นานกว่านั้นอีกหน่อยให้เป็นเซรามิก เมื่อ ได้เป็นเครื่องปั้นดินเผาหรือเป็นเซรามิกแล้วถึงจะเอามาใช้งานได้ก็แสดงว่าต้องใช้เวลาที่เนิ่นนานพอสมควร ลักษณะที่ว่า ชาวราศีธนูเนี่ยไปปลูกบ้านให้เช่าเงี้ย คุณปลูกเป็นปีเลยกว่าจะปลูกสำเร็จใช้เงินไปเท่าไหร่ล่ะลงทุนเท่าไหร่อ่ะปลูกนานเท่าไหร่อ่ะกว่าจะสำเร็จ เมื่อสำเร็จแล้วก็ได้บ้านเช่ามาหนึ่งชุดอ่ะจะกี่ห้องจะกี่หลังอะไรก็แล้วแต่นะตามกำลัง เมื่อได้บ้านเช่ามาแล้วก็ปล่อยให้เช่าถามว่าให้เช่านานแค่ไหน ชั่วชีวิตเลยก็ว่าได้นะทำบ้านเช่าเนี่ยเขาเรียก เก็บกินกันเหมือนคนที่ทำหอพักอ่ะราศีธนูทำหอพักนี่ถือว่าดีนะถ้าในช่วงที่ดาวเสาร์เป็นเกษตรเนี้ยเริ่มทำหอพักเนี้ย กินกันเผลอๆชั่วลูกชั่วหลานเลยอ่ะกินกันยาวๆกินกันยาวๆนะครับกินกันยาวๆถามว่าถ้าเสาเป็นกาลีล่ะเสาเป็นกาลีอย่าทำเสาเป็นกาลีอย่าทำเพราะว่าการเงินเป็นกาลีถามว่า ถ้าเป็นกาลีให้ตีความอย่างไร ผมก็ต้องตีความว่าถ้าเป็นกาลกินีเนี่ย เงินน่ะได้มา แต่ได้มาแล้วจะเสียไปกับเรื่องที่ไม่เกิดประโยชน์เลย เงินจะได้มา แล้วจะเสียไป เสียไปแบบว่าไม่เกิดประโยชน์กับเจ้าชะตาเลยถ้าเป็นกาลกินีขอทายตรงนี้เลยมั่นใจทายด้วยนะครับ ฉะนั้นถ้าเสาเป็นเช็คดูนะครับเรื่องกาลีนี่สำคัญนะอย่าเห็นดาวดีดาวเป็นเกษตรเรือนดีอยู่เรือนดียังไงก็ดีใช่มันดีอะถ้าไปเขาเป็นสีมนตรีอะไรเงี้ยหรือเป็นทักษะอื่นอะ แต่ถ้า เกิดเป็นกาลกินีเนี่ยตีความว่าได้แน่ๆได้อย่างช้าๆ แต่ก็ต้อง เสียออกแบบช้าๆตามดาวเหมือนกันเสียไหมเสียแน่แล้วก็ เสียแบบว่าเบี้ยหัวแตกหรืออะไรก็ว่ากันไป เสียโดยที่ไม่เกิดประโยชน์ผมทายอย่างนั้นเลยล่ะเสียแบบไม่เกิดประโยชน์เลยอ่ะถ้าสมมุติว่าดาวเสาร์เป็นกาลกินีนะครับผม แต่เวลาได้ก็ต้องใช้เวลาหล่อหลอมนะครับกว่าดินจะเป็นเซรามิกเป็นดินเผาอะครับเนิ่นนาน เหมือนปลูกบ้านเช่าอย่างที่บอกอะทำอะไรก็ เหมือนมีเจ้าชะตาเจ้าหนึ่งอะไปปลูกมะพร้าวอะ5 ปี 6 ปีกว่าจะได้เงินอะแต่ได้แล้วเป็นไง กินกันยาวๆชั่วชีวิตเลยเหมือนกันนะมะพร้าวมันอยู่กันหลายสิบปีนะมะพร้าวเนี่ย ไม่ใช่ว่าเก็บกัน10 ปีตัดอะไรเงี้ย20 ปีผมยังเฉยๆ30 ปีผมให้40 ปีด้วย เพราะบ้านแฟนผมเขามีมะพร้าวเหมือนกัน เขาบอกว่าตั้งแต่เกิดมาก็เห็นเก็บมะพร้าวไอ้สวนเนี้ยทุกวันนี้ยังเก็บอยู่เลยยังได้เงินอยู่เลยอ่ะกี่ปีแล้วแฟนผมนี่50แล้ว มะพร้าวสวนนั้นยังเก็บกินอยู่เลยอ่ะลองคิดดู นานไหมนานเห็นไหมดาวเสาร์อ่ะนานไหมนาน ทีนี้เรามาดู ดาวอังคารกับดาวศุกร์ในราศีกุมกันบ้างราศีกุมคืออะไร ราศีกุมก็คือ เรือนสหัชชะเรือนการติดต่อญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับเจ้าเรือนเขาไปไหนเจ้าเรือนเขาคือราหู ภพที่สาม ภพที่สามไปอยู่ภพที่ห้าภพที่ห้ามาอยู่ภพที่สาม ก็แสดงว่าตีความว่ามีความยินดีในการติดต่อที่จะได้เพื่อนใหม่ญาติใหม่พี่น้องใหม่อาจจะมีหลานใหม่เพิ่ม แล้วดาวสามเนี่ยเขาอยู่ถูกที่ถูกเวลาด้วยก็คือธาตุลมอยู่ในราศีธาตุลมให้ความดีงามครับไม่ขัดผลประโยชน์ใดๆเลยนะครับก็คือให้ความดีงามถึงจะแม้เป็นบ้านราหูก็จริงอ่ะ แต่เขาอยู่ถูกที่ถูกธาตุไง อยู่ที่ถูกที่ถูกธาตุ แต่ถ้าสามเป็นกาลีก็ต้องตีความว่าคุณอาจจะทะเลาะกับเพื่อนฝูงกับญาติพี่น้อง หรือ ญาติพี่น้องมาสร้างความเสียหายเพื่อนฝูงมาสร้างความเสียหายให้กับเจ้าชะตาตีความอย่างนี้ได้เพราะว่าตรงเนี้ย เขาเบียนลัคนาเหมือนกันนะเขาเบียนลัคนาโอกาสที่ จะทายว่าส่วนใหญ่นะผมจะทายหนักแน่นไปทางที่ เพื่อนฝูงญาติพี่น้อง มาสร้างความเสียหายให้กับเจ้าชะตาในช่วงเดือนเมษาอันนี้ทายดีทายไม่ดีเนี่ย ขอให้เป็นแค่ช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับเพราะนี่ผมสพุดดาวของเมษานะครับ พฤษภาเราต้องว่ากันอีกเรื่องนะอันนี้คุยกันแค่เมษานะพฤษภาไม่เกี่ยวนะครับพฤษภาไม่เกี่ยวนะเอาแค่เมษาหรืออาจจะขยับไปต้นพฤษภาได้ แต่แค่ช่วงแถวๆนั้นตีความแค่เดือนเดียวนะฮะตีความแค่เดือนเดียวหลังสงกรานต์เดือนเดียวนะครับผมตีความเดือนเดียว ต่อจากนั้นก็มาทายกันใหม่เพราะว่าดาวเขาก็ต้องขยับไปอ่ะ ความเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ทีนี้ดาวศุกร์แทนค่าด้วยเลข6มาจากไหนมาจากอริและลาภผล ให้ทายว่า เพื่อนจะมาช่วยแก้ปัญหาให้ แต่ถ้าเป็นกาลกินี ก็ทายว่าเพื่อน จะนำปัญหามาให้แก้ต้องทายกลับไปกลับมานะถ้าเป็นดีก็เพื่อนมาแก้ปัญหาถ้าทายเสียก็เพื่อนเอาปัญหามาให้แก้และดาวหกก็ดาวศุกร์เนี่ยก็มาจากราศีตุลในภพของลาภผลด้วยก็ต้องทายว่า เพื่อนๆนำลาภผลมาให้ แต่ถ้าเป็นกาลกินีก็ต้องทายกลับอีกว่าเพื่อนๆมาทำให้เสียลาภผลเสียทรัพย์เสียผลประโยชน์อ่ะต้องทายกันอย่างนั้นเลยนะครับผมทีนี้มาดูตรงนี้ ตรงราศีเมษเนี่ยมีดาวทั้ง4องค์เนี่ย อันดับแรกเลยอาทิตย์เป็นมหาอุดเลยยิ่งใหญ่ด้วยมหาอุดคือยิ่งใหญ่อาทิตย์มาจากไหน อาทิตย์มาจากสุภะ สุภะคือความสำเร็จสุขพุธคือเลข4นี่พุธมาจากไหน พุธมาจากภพการงานและมาจากภพคู่ครอง ทายการงานก่อน การงาน คู่ครองมาสู่ ราศีเมษก็คือภพปุตตะคือสิ่งใหม่ๆก็ทายว่า เดี๋ยวนะ ดาวพุธเนี่ยผมยังลืมบอกดาวพุธเนี่ยเขามาอยู่ผิดที่ผิดเวลาก็คือ พุธคือการงาน พุธคือการงาน การงานคือดาวพุธเป็นราศีธาตุน้ำพุธคือธาตุน้ำมาอยู่ในธาตุไฟราศีเขาใหญ่กว่านะครับราศีคือจักรวาล ดาวคือก้อนหินก้อนหนึ่งที่อยู่ในจักรวาลฉะนั้น ดาว พอมาอยู่ในราศี ก็ต้องเชื่อฟังราศีนะครับราศีจะครอบงำนะครับก็เท่ากับไฟจะเผาน้ำให้ระเหยไปหมดเลยก็ต้องทายว่า ท่านจะพบกับ ปัญหาด้านการงาน ใหม่ๆ ท่านจะพบกับปัญหาใหม่ๆในเรื่องของการทำงาน จะติดขัดจะทำงานแบบติดขัดนะ โดยท่าน จะทำงานคู่กับเพื่อนร่วมงานหรือทำงานร่วมกับคู่ครองหรือทำงานกับคู่หุ้นส่วนเนี่ย โดยใช้คู่นี้เป็นคู่วิชาการนะ โดยใช้วิชาการในการแก้ปัญหา โดยใช้วิชาการในการแก้ปัญหา แต่งานก็จะติดขัดคือมีปัญหามีงานใหม่ๆมาให้แก้ปัญหา เป็นงานใหม่แบบไหนล่ะ เป็นงานที่ท่านไม่เคยทำอ่ะ เป็นงานใหม่ๆก็คืองานที่ไม่เคยทำ ท่านก็ไม่ถนัดอ่ะ เป็นงานใหม่ๆที่มาให้ทำเจ้าชะตาเนี่ย ก็จะไม่ถนัดในงานนี้ใช่ไหม ไม่ถนัดในงานนี้ก็เลย ความสำเร็จก็เลยมีปัญหาเพราะว่า และเป็นงานแบบว่าด่วนจีด้วยเพราะนี่ดาวมฤตยูดาวเร่งด่วน ฉับพลันรุนแรงฉับพลัน แสดงว่าเจ้าชะตาจะได้งานใหม่ๆมาทำโดยที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อนแบบเร่งด่วนด้วย พอทำงานใหม่ๆแบบเร่งด่วนลนเนี่ยงานใหม่เร่งด้วยลนด้วยไม่เคยทำด้วย ความสำเร็จ ก็เลย ไม่ดีเท่าก็คือประสบความสำเร็จได้ยากอ่ะท่านต้องออกแรงอย่างมากเลยเพราะว่าอะไรเพราะดาวประสบความสำเร็จของท่านน่ะคืออาทิตย์เป็นมหาอุดเฮ้ยอาทิตย์มหาอุดดีแน่นอนดีแน่นอนถูกยังไงก็ต้องทายว่าดีแน่นอนแต่เดี๋ยวก่อนใครอยู่ราหูอยู่ ราหูอมจันทร์ราหูอมอาทิตย์นะครับราหูเขาเป็นเงาดำเขาบังดวงอาทิตย์ฉะนั้น ความสำเร็จคุณน่ะ ความสำเร็จคุณน่ะถูกราหูมันกุมมันบัง แสงน้อยเลยล่ะ แสงของอาทิตย์คุณในเดือนนี้ ช่วงเมษาพฤษภา แสงของอาทิตย์ ทั้งที่เป็นมหาอุดนะมันต้องยิ่งใหญ่ใช่มันยิ่งใหญ่จริงแต่มันโดนบังด้วยราหูซะเนี่ยในปีนี้เฉพาะปีนี้อาทิตย์ที่ราศีเมษจะโดนบัง ฉะนั้นความสำเร็จคุณ ก็จะยากขึ้นไปอีกนะครับ มันจะยากขึ้นไปอย่างมากเลยนะครับคุณต้องใช้วิชาการอย่างสูงเลยในการแก้ปัญหาใหม่ๆในเกี่ยวกับงานคุณงานใหม่ๆที่ทำร่วมกับใครสักคนหนึ่ง คุณทำงานร่วมกับใครสักคนหนึ่ง เป็นงานใหม่ๆที่ต้องใช้วิชาการชั้นสูงในการแก้ โดยมีราหูมาแอบเบียดบังแบบเร่งด่วน อันนี้ผมทายตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะแบบเร่งด่วนนะครับ คุณก็จะ เหนื่อยมากเลยอะ เหนื่อยมากๆเลยเพราะว่า ราหูมาบังอาทิตย์ แล้วราหูเป็นอะไรอะราหูกับดาว การงานคุณเนี่ย มันเป็นคู่ปากเสียงกันมันเป็นคู่ศัตรูมาเล็งกันมากุมกันในราศีเมษอีกราศีใหม่ๆ ทำงานใหม่ๆในช่วงนี้ จะสร้างปัญหาให้เกิดปากเสียง เอาเป็นว่าทายกันอย่างนี้เลยว่า คุณจะมีปากเสียงในการทำงานเลยต้องทะเลาะกันน่ะทำงานแบบต้องทะเลาะกันน่ะ คุณจะต้องทะเลาะกันในการทำงานในช่วงเมษาเนี่ย ทะเลาะกันในการทำงาน แล้วใช้วิชาการอย่างมากเลย อาจจะต้องแบบว่าเถียงกันเนี่ยเฮ้ยงานเป็นอย่างนี้เดี๋ยวไม่ใช่งานต้องเป็นอย่างนี้เป็นการเถียงกันเรื่องงานน่ะเถียงกันแบบว่า พอสมควรเลยนะ เถียงกันเรื่องพอสมควรเถียงกันพอสมควรเลยมีหอมปากหอมคอเลยอ่ะ ได้รสชาติเล็กๆน้อยๆเลยอ่ะมีการเถียงกันเรื่องงาน ทำให้ความสำเร็จคุณ ล่าช้าหม่นหมองเพราะงานก็เร่งงานก็เร่งเนี่ยมฤตยูเร่ง งานก็เร่ง อะไรก็ลุมเล้าวิชาการก็ต้องใช้วิชาการอย่างมาก แล้วก็เป็นงานที่ไม่เคยทำอีกด้วย คุณจะประสบปัญหานี้นะครับ ค่อยๆคิดค่อยๆทำนะครับอย่าใช้อารมณ์นะ ถ้าตีว่าใช้อารมณ์ผมตีพังเลยนะเพราะว่า ราหูอมความสำเร็จอยู่เนี่ย ตีว่า ความสำเร็จพังได้เลยนะช่วงนี้ มันจะสำเร็จช่วงไหนมันจะสำเร็จช่วงพฤษภาคมนะ อดใจ สงบสติสงบอารมณ์ นับหนึ่งให้ถึงพันเลยอย่าถึงร้อยนะน้อยน้อยไปนับหนึ่งให้ถึงพันเลย นะครับแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆทำนะครับ คุณจะไปสำเร็จช่วงพฤษภาผมกล้าพูดเลยว่าเมษาไม่สำเร็จ เมษาไม่มีทางสำเร็จโอ้กล้าพูดคำว่าไม่มีทางเลยทายกันอย่างนี้เลยดีกว่า คุณจะสำเร็จในช่วงพฤษภา เพราะว่า ราหูอ่ะ อาทิตย์เนี่ยเขาจะหนีราหูในช่วงกลางเดือนพฤษภาคุณจะไปสำเร็จช่วงนั้นนะครับจะไปสำเร็จในช่วงนั้น นะครับคุณจะแก้ไขปัญหาแล้วก็สำเร็จในช่วงนั้นนะครับผม ในช่วงเมษาเนี่ย คงยากเพราะดาวเนี่ยโอ้โหเพราะดาวเนี่ยดาวการงานก็จะย้ายไปด้วย น้ำไปอยู่ในธาตุดิน งานก็จะสำเร็จแล้วทีนี้งานคุณจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วงานจะสำเร็จแล้วนะครับ นี่ก็เป็น เรื่องที่เกิดขึ้นในเดือน เมษายนนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมทายตามดาวครับครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม